มีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนคือ รวยค่ะ การที่คุณจะมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือคุณนะคะ จะต้องออกมาสร้างแบรนด์หรือว่า สร้างตัวตน มันคือการสร้างกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นของคุณนั่นเองนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือ คุณจะต้องมี 1. จุดยืนที่ชัดเจน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณจะออกมาสอน 2. กลุ่มเป้าหมายของคุณต้องชัดเจนนะคะว่าตอนนี้คุณจะออกมาแก้ปัญหาใคร อย่างที่ 3 คอนเทนต์ของคุณต้องตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายนะคะ สุดท้ายแล้วเราต้องทำให้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วคุณก็จะได้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ